คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมเราถึงสอนเด็กๆ ให้ไว้ใจคนแปลกหน้าในชุดสีแดง ชายแก่ใจดี หนวดเคราสีขาว และถุงใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหวัง เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า ภายใต้ชุดกำมะหยี่นั้น คือหัวใจของผู้ให้ แต่ในแฟ้มคดีของผม สีแดงไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นเสมอไป บางครั้ง มันคือสีของเลือดที่เปรอะเปื้อนอยู่บนธนบัตร บางครั้ง ชายในชุดซานต้าไม่ได้มาเพื่อแจกของขวัญ แต่เขามาเพื่อจะขโมยวิญญาณของคุณ ยินดีต้อนรับสู่เมือง Cisco รัฐเท็กซัส ปีคริสตศักราช 1927 ที่ซึ่งคริสต์มาสไม่ได้ถูกเฉลิมฉลองด้วยเสียงหัวเราะ แต่ถูกจารึกไว้ด้วยเสียงปืนลูกซองและเชือกแขวนคอ ผมคือ MrPrivateEye และนี่คือเรื่องราวของ The Santa Claus Bank Robbery ลองเดินไปกับผมสักหน่อยสิครับ ถนนสายหลักของเมือง Cisco วันที่ 23 ธันวาคม อากาศเย็นเฉียบ ลมพายุที่ชาวเท็กซัสเรียกว่า Blue Norther กำลังก่อตัว ฝุ่นสีแดงปลิวว่อน ผสมกับกลิ่นของน้ำมันดิบ และกลิ่นจางๆของขนมปังขิง ผู้คนเดินขวักไขว่เลือกซื้อของขวัญชิ้นสุดท้าย รอยยิ้มที่ฉาบอยู่บนใบหน้า ดูเปราะบางราวกับเครื่องแก้ว บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองเป็นเพียงฉากบังหน้า เพราะภายใต้ความสงบสุขนี้ ความโลภกำลังคืบคลานเข้ามา ไม่ใช่ในเงามืด แต่เดินมาท่ามกลางแสงตะวันในชุดสีแดงสด เพื่อให้เข้าใจโศกนาฏกรรมนี้ คุณต้องเข้าใจกฎของเท็กซัสในยุคนั้น ยุค 1920 ปล้นธนาคารระบาดเหมือนโรคติดต่อ สมาคมนายธนาคารจึงออกกฎเหล็กที่บ้าคลั่งที่สุด พวกเขาตั้งค่าหัว 5,000 ดอลลาร์สำหรับโจรปล้นธนาคารที่ตายแล้ว ฟังไม่ผิดหรอกครับ Dead Bank Robbers ไม่มีรางวัลสำหรับคนที่ยังมีลมหายใจ นั่นหมายความว่า ทันทีที่มีการปล้น ชาวเมืองทุกคนไม่ได้เป็นแค่พยาน แต่พวกเขากลายเป็นเพชฌฆาตที่ถูกกระตุ้นด้วยความโลภ ในเมืองนี้ ปืนลูกซองมีราคาถูกกว่าชีวิตคน และนั่นคือเวทีที่มาแชลแรดลิฟเลือกสำหรับการแสดงครั้งสุดท้ายของเขา มาแชลแรดลิฟอดีตนักโทษที่เพิ่งพ้นคุก เขาต้องการปล้นธนาคารในบ้านเกิด แต่ใบหน้าของเขาเป็นที่รู้จักดีเกินไป เขาจึงสวมใส่เครื่องแบบแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจ ชุดซานตาคลอส แต่แผนการที่สมบูรณ์แบบมักพังทลายเพราะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ความไร้เดียงสา ทันทีที่เขาลงจากรถ เด็กๆทั้งเมืองวิ่งกรูเข้ามาหาเขา ซานต้า ซานต้า ผมอยากได้ลูกบอล พวกเขาห้อมล้อม ดึงแขนดึงขาจนโจรขยับตัวไม่ได้ ลองจินตนาการดูสิครับ โจรปล้นธนาคารที่ต้องเดินนำขบวนพาเหรดเด็กๆ เข้าไปในที่เกิดเหตุ
แรดลิฟต้องแสร้งยิ้ม ลูบหัวเด็กๆ ทั้งที่ในกระเป๋าเสื้อ เขาไม่ได้กำลูกกวาด แต่เขากำด้ามปืน.45ไว้แน่น เมื่อประตูธนาคารปิดลง หน้ากากแห่งความเมตตาก็หลุดออก นี่คือการปล้น ทุกคนหมอบลง วินาทีนั้น ความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งก็แตกสลาย หนูน้อยฟรานเซส เบลเซนเกม อายุ 6 ขวบ เธอไม่ได้เห็นโจร แต่เธอเห็นซานตาคลอสถือปืน เธอไม่ได้วิ่งหนี แต่เธอกรีดร้อง พวกเขาจะยิงซานต้า พวกเขาจะฆ่าซานต้า เสียงกรีดร้องของเธอปลุกสัญชาตญาณความเป็นแม่ แม่ของเธอฉวยโอกาสชุลมุน ผลักลูกสาวออกทางประตูหลัง วิ่งฝ่าลมหนาวไปที่สถานีตำรวจ และการวิ่งครั้งนั้น คือการจุดชนวนระเบิดเวลา
จำเงินรางวัล 5,000 ดอลลาร์ได้ไหมครับ
ทันทีที่ข่าวแพร่ออกไป ซานต้าปล้นธนาคาร เมือง Cisco ก็กลายเป็นสนามรบ ชาวเมืองกว่าพันคน คว้าปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง ปืนพก พวกเขาไม่ได้มาเพื่อจับกุม พวกเขามาเพื่อล่า กระสุนนับพันนัดสาดเข้าใส่ธนาคาร หัวหน้าตำรวจ G.E. บิดเบดฟอร์ด และรองนายอำเภอจอร์จคาร์ไมเคิลถูกยิงล้มลง เลือดของพวกเขาย้อมพื้นหิมะให้เป็นสีแดง ซานต้าและพวกติดอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น พวกเขาต้องทำสิ่งที่ขี้ขลาดที่สุด จับเด็กผู้หญิงสองคนเป็นตัวประกัน ใช้ความไร้เดียงสาเป็นโล่กำบังกระสุนเพื่อเดินไปที่รถ แต่แล้วเทพธิดาแห่งโชคชะตาก็เล่นตลกครั้งใหญ่ พวกเขาวางแผนมาอย่างดี เตรียมปืน เตรียมชุด เตรียมตัวประกัน แต่พวกเขาลืมสิ่งที่พื้นฐานที่สุด น้ำมัน
แล้วความเงียบก็เข้าปกคลุม รถหลบหนีสุดเท่ กลายเป็นโลงศพเหล็กไปซะแล้ว ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัว แผนการที่คิดว่าสมบูรณ์แบบ ดันมาน้ำมันหมดเอาดื้อๆ ดูแสงไฟพวกนั้นสิ ไม่ใช่งานฉลองหรอกนะ นั่นคือนักล่านับพันคน อาวุธครบมือ กำลังโกรธแค้น และกระชับวงล้อมเข้ามาแล้ว ซานต้ากำลังจะได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า ในเท็กซัสไม่มีทางออกสำหรับคนชั่ว ฝันร้ายนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น คุณอยากรู้ไหมว่า เขาจะรอดไปได้ยังไง หรือจะรอดหรือเปล่า กด subscribe ไว้ซะ อย่าพลาดดูจุดจบ เอ้ย บทสรุปเชียวล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป